ไอ้ดูดูนะถ่ายถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้ เฮ้ย เฮ้ยจับตัวผมไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่คือ
คุณ
พี่พี่ศิระ
เฮ้ยคุณเป็นนักเลงไม่เอา
พี่ศิระด่าผม
ด่าตรงไหนเฮ้ย
เฮ้ย
นี่สภานะครับ
แล้วด่าผม
ท่านผู้สสผู้ทรงเกียรติรปภตำรวจมาหน่อย
ไม่ด่าผมเหรอ
ตำรวจมาหน่อย ตำรวจมาหน่อยเร็วมาจับอันธพาลหน่อย นี่ตำรวจไหมตำรวจไหมจับอันธพาลหน่อย มา มาเร็ว จับอันธพาลหน่อย มา
ให้จับดิ
นะ นี่แหละครับผู้แทนผู้ทรงเกียรติ มาหาเรื่อง นี่สภานะ สภานะ รีบจับภาพไปนะว่า ถึงประธานชวนนะว่านี่คือฟ้องประชาชน ฟ้องคนทั้งประเทศนะครับสสก็ทำอย่างนี้
ทำไมเวลาพูดไม่คิด
คิดแล้ว
ทำไมเวลาพูดไม่คิด
คิดแล้วคิดแล้ว
ทำไมเวลาพูดไม่คิด
คิดแล้ว ดูนะครับอ่ะดู
อ่าทำ ไม่ทำไมเวลาทำไมเวลาพูดไม่คิด
บังไป บังไปทำหน้าที่คุณ
ทำไมเวลาพูดไม่คิด
ทำหน้าที่คุณไป
ใครเป็นคนเริ่ม
เอาเถอะ
ใครเป็นคนเริ่ม
ไม่ต้องมาพูดกับผม
ใครเป็นคนเริ่ม
ไม่ต้องมาพูดกับผม จับภาพไว้ใครหาเรื่องใคร นะจับภาพไว้ เอาตำรวจมา เอาแล้วก็ถ่ายถ่ายรูปแล้ว